สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววรัตยาเม็ดผ้าเลขที่สิบเอ็ดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม
ดิฉันนางสาวยศราอินพึ่ง มัธยมชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามเลขที่สามสิบ ค่ะ
ดิฉันสุพนัสสามภูศรี อจุดสี่ทับสามเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องแชทบอทแชทบอทขนมไทย ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากที่ให้ความสนใจกับขนมไทย แต่นักท่องเที่ยวมองไม่ออกว่าขนมนั้นมีส่วนผสม อะไรบ้างในขนมไทยทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้ มักจะสอบถามผู้ขายว่าขนมชนิดมี ขนมชนิดดังกล่าวทำมาจากส่วนผสมอะไร เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อ และหลีกเลี่ยงส่วนผสมที่แพ้ ถึงแม้ว่าจะสามารถถามส่วนผสมจากผู้ขายได้แต่ยังมีโอกาสที่จะสื่อสารผิดพลาดทำให้ผู้พัฒนาเห็นว่าหากมีช่องทางทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สามารถค้นหาข้อมูลขนมไทยด้วยชื่อหรือภาพถ่าย ผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นที่นิยมอย่างแอปพลิเคชัน ไลน์ จะช่วยให้ผู้คนเข้าถึงข้อมูลขนมไทยได้อย่างสะดวกแม่นยำรวดเร็วกว่าเดิม และอีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้อีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบแชทบอทที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ที่สนใจขนมไทย สอง เพื่อส่งเสริมให้ขนมไทยเป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและคนไทยมากขึ้น วิธีการพัฒนารวมถึงเครื่องมือและโปรแกรม ระบบแชทบอทพัฒนาไปด้วยภาษา Python และโมเดล Convolution Neural Network เก็บข้อมูลโดยใช้ฐานข้อมูล MongoDB ฐานข้อมูล MLab เก็บโปรแกรมการทำงานของแชทบอทไว้บนเซิร์ฟเวอร์ Heroku และใช้ Messaging เอ พี ไอ ของ ไลน์ Developer ในการส่งข้อความตอบกลับไปยังผู้ใช้
ผลการผลการทำโครงงาน ผลการทดลองพบว่าในอัตราส่วนของชุดข้อมูล train และทดสอบเป็นเจ็ดสิบ สามสิบ จะได้ค่าความแม่นยำของชุดข้อมูลทดสอบ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีกราฟระหว่างค่าความแม่นยำกับจำนวนรอบการ train ดังภาพที่ เจ็ด ผู้พัฒนาจึงนำโมเดลที่ได้จากรอบที่ สามร้อยหนึ่ง มาใช้คัดแยกภาพที่ไม่ได้ที่ไม่ใช่ขนมออกไป เหตุผลที่สนใจโครงงานนี้ ชอบทำขนมไทย จึงอยากศึกษาหาวิธีเผยแพร่ขนมไทย เทคนิคที่ได้ในโครงงานนี้ ด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ